ราคาทองคำปิดพุ่งเกือบ 20 เหรียญเลยนะครับนักลงทุนตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมารวมถึงในช่วงเช้าวันนี้ด้วย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยครับทุกท่าน สนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy FX Pro Trade like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade like a Pro Forex for you นะครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนจะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ
ตัวนี้เป็นการรายงานนะครับนักลงทุนถึงปัจจัยที่ขับเคลื่อนตลาดในปัจจุบันนะครับเราจะพานักลงทุนย้อนกลับไปดูข่าวของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวพุ่งขึ้นมากกว่า 2% ในวันศุกร์ขานรับกับรายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรรวมทั้งดัชนีภาคบริการของสหรัฐซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อนั้นได้ผ่านจุดสูงสุดไปเป็นที่เรียบร้อยและก็จะเป็นปัจจัยหนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดัชนีดาวโจนส์นั้นบวก 1.46% S&P 500 เพิ่มขึ้น 1.45% และก็ NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้นราว 0.98% ครับสหรัฐก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่สูงกว่าคาดการณ์ในวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่าตัวเลขค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงานนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญเพื่อหาสัญญาณเกี่ยวกับเงินเฟ้อนั้นออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ครับซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อได้ผ่านจุดสูงสุดไปเป็นที่เรียบร้อยและก็จะเป็นปัจจัยให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะเดียวกันนะครับสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ISM ก็ได้มีการเปิดเผยดัชนีภาคบริการของสหรัฐพบว่าหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 2 ปีเลยทีเดียวซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐได้ช่วยลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจสหรัฐนอกจากนี้นะครับ ISM ยังมีการเปิดเผยด้วยว่าดัชนีราคาในภาคบริการร่วงลงสู่ระดับ 67.6 ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2564 ซึ่งบ่งชี้ถึงการชะลอตัวของเงินเฟ้อเช่นเดียวกันครับ กระทรวงแรงงานของสหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์นะครับว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเพิ่มขึ้น 223,000 ตำแหน่งในเดือนธันวาคมก็นับว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้นะครับที่ระดับ 200,000 ตำแหน่งขณะที่อัตราการว่างงานนั้นลดลงสู่ระดับ 3.5 ตำแหน่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 3.7% ครับส่วนค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงานเพิ่มขึ้น 0.3% เมื่อเทียบรายเดือนโดยชะลอตัวลงจากระดับ 0.6% ในเดือนพฤศจิกายนและก็ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 0.4% เมื่อเทียบแบบรายปีครับทุกท่าน ภาพรวมนะครับนักลงทุนครับตัวนี้ยังคงสร้างแรงสนับสนุนให้กับในส่วนของตัวสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงรวมถึงสินทรัพย์ใดๆก็ตามที่ตรงข้ามกันกับแนวทางการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐยังคงได้รับปัจจัยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับนี่เป็นข่าวของตลาดหุ้น Wall Street ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาครับทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับนักลงทุนครับ สัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกไป 10 เซนต์นะครับนักลงทุนครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยปิดลบนะในสัปดาห์แรกของการซื้อขายนะครับในปี 2023 นี้ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยแล้วก็ความต้องการการใช้น้ำมันด้วยครับ สัญญาน้ำมันดิบ WTI ได้รับแรงหนุนจากการที่ดอลลาร์อ่อนค่าลงในวันศุกร์โดยการอ่อนค่าของดอลลาร์นั้นจะเพิ่มความน่าดึงดูดของสัญญาโดยทำให้สัญญาน้ำมันนั้นมีราคาที่ถูกลงสำหรับผู้ที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆครับ อย่างไรก็ตามครับสัญญาน้ำมันดิบ WTI ก็ปรับตัวขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยและก็อุปสงค์น้ำมัน นางคริสตาลีนาจอร์จิวานะครับผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ได้ออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นโดยเศรษฐกิจราว1ใน3ของโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอยครับ ในปี 2566 นี้จะเป็นปีที่ยากลำบากมากกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของสหรัฐสหภาพยุโรปและจีนนั้นชะลอตัวลงพร้อมกันโดยในปี 2564 เศรษฐกิจของจีนขยายตัวต่ำกว่าเศรษฐกิจโลกซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีส่วนในปี 2566 เราเองก็คาดว่ายอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดในจีนจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนแล้วก็จะฉุดรั้งเศรษฐกิจทั้งในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ทั่วโลกนางจติว่าได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Face the Nation นะครับทางสถานีโทรทัศน์ CBS เมื่อช่วงของวันอาทิตย์ต้นปีที่ผ่านมาครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่รายงานเข้ามาเกี่ยวกับราคาพลังงานแล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวของราคาทองคำ ปิดบวกไปประมาณ 29.1 เหรียญขานรับข้อมูลเศรษฐกิจนะครับรวมถึงการที่ดอลลาร์ออกมา ค่อนข้างที่จะอ่อนค่านะฮะนี่คือสาเหตุที่หนุนให้กับราคาทองคำของเราครับทุกท่านติดตามกันต่อไปนะครับ